Don't Thai to me ไหมละมึงล่าสุดคนเขมรเดือดร้อนกันทั้งประเทศเลยนะครับหลังจากที่ได้มีการเปิดเผยว่าขนมที่เอาไปเสิร์ฟบนสายการบินแห่งชาติของกัมพูเชียเนี่ยดันเสิร์ฟด้วยโก๋แก่รสกาแฟของชาวเสียมซะอย่างนั้น แห่ออกมาเรียกร้องว่าให้เลิกเอาของเสียมไปแจกให้เอาสินค้าที่คนเห็นเนี่ยแล้วรู้เลยว่าเป็นสินค้าของเขมรอย่างเช่นหอยตากแห้งไปแจกแทนฮะจะเอาแบบนั้นเลยเหรอก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วเนี่ยน้าก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากและส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะมาพูดถึงเรื่องราวที่คนเขมรเขากำลังไม่พออกไม่พอใจเป็นอย่างมากอย่างที่รู้กันนะครับณปัจจุบันนี้พวกเขาก็พยายามอย่างเต็มที่ที่จะทำแคมเปญกันทั้งประเทศว่าจะต้องแบนสินค้าไทยกันให้ได้เพราะตอนนี้เห็นสินค้าไทยแล้วมันปวดแสบปวดร้อนมันเจ็บจี๊ดยังไงก็ไม่ทราบกลัวเหลือเกินว่าถ้าหากเรายังคงอุดหนุนสินค้าไทยเนี่ยเดี๋ยวคนไทยก็จะร่ำรวยแล้วก็จะนำเงินจากการอุดหนุนสินค้าของเขมรเนี่ยเอาไปซื้อเครื่องบินรบกิฟเฟนเอาไปซื้อเครื่องบิน F-16 ไปซื้ออุปกรณ์ดีๆมาถล่มกัมพูชานะครับซึ่งเอาตรงๆนะบ้านกูเนี่ยมี F-16 ตั้งแต่กัมพูชายังปกครองด้วยเขมรแดงอยู่เลยนะครับนั่นก็หมายความว่าประเทศไทยมี F-16 ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ขายของกับกัมพูชาเลยสักชิ้นเดียว แต่ก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปอธิบายอะไรให้มันมากความนะครับเพราะยังไงเราพูดจนปากจะฉีกถึงรูหูพวกเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดีเข้าใจอย่างเดียวคือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องมาจากคำพูดของมารีโสเจตาเท่านั้นถึงจะเป็นเรื่องจริงเพราะขนาดคนไทยบอกว่ายึดภูมะเขือได้ยึดปราสาทตะมนทมได้ตั้งแต่วันที่28แล้วนะครับแล้วก็มีการยืนยันออกมาเป็นคลิปไม่เว้นแต่ละวันยังบอกว่าคนไทยเนี่ยใช้ AI ซะอย่างนั้น แต่ที่เวลามีรูปทหารเขมรตัดต่อไปยืนบนภูมะเขือเนี่ยซึ่งรูปเนี่ยโคตรจะลอยนะกลับเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงซะอย่างนั้นก็เอากับเขาสิซึ่งณจุดๆนี้เนี่ยนะก็จะประกาศให้คนเขมรทุกคนรู้อย่างเป็นทางการเลยกันแล้วกันนะครับ ว่าภูมะเขือหรือว่าที่พวกเขาเรียกว่าพนมตรบอะไรเนี่ยมันเป็นของประเทศไทยโว้ยประเทศไทยยึดคืนมาได้ตั้งนานแล้ว เพียงแต่ทว่าล่าสุดเนี่ยมันก็มีเรื่องราวให้คนเขมรต้องเจ็บช้ำและกำใจกันอีกแล้วนะครับเพราะอีกไม่กี่วันหลังจากนี้กัมพูชาก็จะเปิดสนามบินแห่งใหม่อย่างเป็นทางการนั่นก็คือสนามบินนานาชาติเตโชซึ่งก็คือเอาชื่อของอีตาฮุนเซนนี่แหละเอามาตั้งเป็นชื่อสนามบินทั้งที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ออกเงินสักบาทเป็นทุนจีนแบบ 100% แต่บริษัทที่จะเข้ามาบริหารเนี่ยเป็นบริษัทของฝรั่งเศสนะครับส่วนลิขสิทธิ์น่านฟ้าเนี่ยดันเป็นของประเทศไทยซะอย่างนั้นก็งงๆกับสนามบินนี้เหมือนกันนะอยู่ในกัมพูชาแท้ๆแต่ไม่มีอะไรที่เป็นของเขมรเลยอย่างไรก็ตามนะครับระหว่างที่กำลังจะเปิดตัวสนามบินอย่างเป็นทางการมันก็มีดราม่าเกี่ยวกับสนามบินออกมาเพราะมันมีการเปิดเผยจากนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาท่านหนึ่งนะครับได้มีการโพสต์ว่าอุตส่าห์ไปสนับสนุนสายการบินแคมโบเดียแอร์เวย์หรือว่าสายการบินแห่งชาติของกัมพูชาแต่สิ่งที่เจอก็คือระหว่างที่กำลังนั่งชิวๆบนสายการบินแอร์โฮสเตสก็เอาของว่างมาเสิร์ฟนะครับแล้วของว่างเนี่ยก็ได้มาเป็นขนม2อย่าง อย่างแรกก็คือคล้ายๆกับขนมปัง แต่อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือขนมถั่วอบโก๋แก่ของประเทศไทยซะอย่างนั้น ก็คือเป็นภาษาไทยที่พิมพ์ตัวใหญ่ๆคำว่าโก๋แก่รสกาแฟมาเลยนะครับแม่เลือกเอาของอร่อยของไทยไปโปรโมทซะด้วย ซึ่งหลังจากที่คนเขมรคนนี้นะครับเขาได้เห็นว่าของที่มาเสิร์ฟเนี่ยมันเป็นของพวกเสียมโอ้โหก็ได้มีการโพสต์ประจานสายการบินแห่งชาติของกัมพูชาเนี่ยทันทีว่าเอาของคนไทยมาโปรโมทได้ยังไงนี่มันสายการบินของคนเขมรเว้ยควรที่จะเอาสินค้าของเขมรมาโปรโมทซึ่งมันก็กลายเป็น Talk of the Town ในสังคมของกัมพูชาในทันทีเพราะคนเขมรเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นต่อว่าสายการบินนี้เป็นอย่างมากแล้วก็ออกมาสวดกันยับเลยนะครับว่าจะไปโปรโมทสินค้าให้ประเทศไทยทำไมสินค้าไทยเนี่ยพวกเขาดังอยู่แล้วทางที่ดีเราควรที่จะยกเลิกการนำเข้าสินค้าเหล่านั้นมาโปรโมทให้กับพวกเขาควรที่จะนำสินค้าที่เป็นสินค้าของกัมพูชาแบบ 100% แบบ the original นำมาเสิร์ฟให้กับนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นพวกไข่ข้าวหรือว่าเป็นพวกหอยตากแห้งที่โรยด้วยรสดีของประเทศไทยอะไรแบบนี้หรือคนเขมรบางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยสินค้าไทยสายการบินแห่งนี้น่าจะเลิกรับมาตั้งนานแล้วแหละแต่นี่มันน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายและในหลังจากนี้ก็น่าจะเป็นการแจกสินค้าที่เป็นของเขมรแบบ 100% โอ้นี่จะเอาสินค้าของเขมรแบบ 100% มาแจกไม่กลัวคนบนเครื่องเขาจะขี้แตกกันละครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่พวกเขาได้ทราบเรื่องนี้เนี่ยพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าหวังว่าทางบริษัทจะมีคำอธิบายที่ดีให้กับลูกค้าได้ฟังมิฉะนั้นในฐานะที่ผมเป็นชาวกัมพูชาและผมก็เป็นนักธุรกิจผมจะงดการอุดหนุนสายการบินแห่งชาติของกัมพูชาถึงแม้จะเป็นสายการบินแห่งชาติ แต่ถ้านำสินค้าของต่างชาติมาแจกแบบนี้มันก็ไม่สมควรที่จะสนับสนุน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นสต็อกเก่าที่ยังเหลือค้างอยู่เชื่อมั่นว่าหลังจากหมดสต็อกนี้ก็คงจะไม่เห็นสินค้าไทยอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า Cambodia Airways ต้องออกมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่งั้นคนเขมรทุกคนจะทำแคมเปญแบนเลิกสนับสนุนสายการบินนี้ซะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ควรที่จะโพสต์อะไรแบบนี้เพราะถ้าพวกเสียมเห็นพวกเขาก็จะเข้ามาหัวเราะเยาะเราอีกพวกเขาอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกแต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องตลกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณไม่ควรที่จะถ่ายและโพสต์ลงในโลกโซเชียลเพราะจะทำให้พวกเสียมนั้นดูถูกเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสายการบินนี้มีการร้องเรียนทางอีเมลหรือเปล่าถ้ามีก็ควรติดต่อไปที่นั่น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าคุณกำลังเดินทางไปที่ประเทศไทยหรือเปล่าเขาถึงได้เสิร์ฟขนมชนิดนี้ให้กับคุณกรุณาระบุด้วย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าจากประสบการณ์ของฉันที่เคยขึ้นเครื่องบินหลายครั้งฉันสังเกตว่าถ้าเราเดินทางไปที่ประเทศไหนประเทศนั้นก็จะมีการแจกของบนเครื่องประมาณนี้ยกตัวอย่างถ้าหากเราบินไปประเทศจีนก็มีโอกาสสูงที่เราจะได้อาหารจากประเทศจีนดังนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ถ้าเราจะได้สินค้าจากประเทศไทยเพราะผู้โพสต์อาจจะกำลังเดินทางไปที่ประเทศไทยซึ่งมันก็เป็นนโยบายที่ทุกสายการบินในโลกนี้ใช้กันคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าควรที่จะให้ขนมของเขมรอย่างเช่นเค้กเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะผู้โพสต์กำลังบินไปลงที่ประเทศไทยหรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าบริษัทไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมขอสาปแช่งให้บริษัทนี้จงล้มละลายเพราะถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติคนเขมรทั้งประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้ายังโปรโมทสินค้าไทยกันอยู่แบบนี้ก็คงจะอีกนานที่ประเทศเราจะมีอาวุธดีๆเหมือนกับที่พวกเขามี ถ้าอยากให้ประเทศของเรามีอาวุธดีๆมีเครื่องบินรบเหมือนกับพวกเขาก็ควรจะอุดหนุนเฉพาะสินค้าภายในประเทศเป็นหลักคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะตะโกนบอกแอร์โฮสเตสรวมถึงนักบินว่าถ้าหากยังคงเอาของเสียมาแจกให้แบบนี้เราจะเปิดหน้าต่างและโยนของเหล่านี้ออกจากเครื่องบอกแบบนี้รับรองว่าพวกเขาจะไม่กล้าเอามาแจกอีกคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าบริษัทใหญ่ๆอาจจะต้องทำตามสัญญาถ้าหากทำผิดสัญญามีความเสี่ยงสูงที่จะโดนฟ้องร้องเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้เวลาในการเปลี่ยนแปลงคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าจะแจกของเสียม ก็เปลี่ยนชื่อสายการบินเป็นการบินไทยซะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประชาชนตาดำๆถูกทำร้ายจากการกระทำของพวกเสียมและพยายามทำแคมเปญเลิกใช้ของเสียมแต่พวกนายทุนกลับไม่มีจิตสำนึกไม่มีอุดมการณ์อะไรเลยยังคงทำเหมือนทองไม่รู้ร้อนคิดอยู่อย่างเดียวคือผลประโยชน์แล้วเมื่อไหร่กัมพูชาเราจะเลิกโดนพวกเขาดูถูก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่ผิดเลยที่พวกเขาจะดูถูกเราเรื่องอาหารและเรื่องความขาดแคลนเพราะขนาดของแจกในเครื่องบินยังเป็นของพวกเขาอ่ะก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ฟังคอมเมนต์แล้วนึกถึงสโลแกนของโกแก่ขึ้นมาในทันที ที่เขาบอกว่าโกแก่มันทุกเม็ดอะไรแบบนี้เนี่ยก็ขอให้กินโกแก่กันอย่างอร่อยอร่อยกันอย่างมันทุกเม็ดกันละกันนะครับแล้วก็ขอบคุณมากที่ยังคงสนับสนุนของเสียมอยู่เหมือนเดิมอันนี้ก็ไม่ได้หมายถึงเฉพาะแค่โกแก่อย่างเดียวนะหมายถึงมาม่าอร่อยยังหมายถึงปลากระป๋องตาสามแม่ครัวยังหมายถึงผงชูรสยังหมายถึงกะปิน้ำปลาเกลือรวมถึงรสดีที่ตอนนี้เนี่ยกำลังฮิตอยู่เลยนะครับนะก็เพิ่งไปเห็นคลิปเขมรเขาบอกว่าเขาจะเลิกใช้ของเสียมนะเลิกซื้อผงชูรสคนอนะครับแต่ดันไปหยิบรสดีมาแทนซะอย่างนั้นนะก็งงๆอยู่เหมือนกันว่าปากบอกจะเลิกซื้อแล้วมึงจะหยิบรสดีไปใช้ทำไมวะโคตรจะงง ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วยแล้วส่วนสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ